เข้าสู่หน้าแรกของ WealthMagik Trading เลือกเมนูทำรายการ คลิกเมนูย่อย ทำรายการขาย เข้าสู่หน้าทำรายการขาย เลือกกองทุนที่ต้องการขาย และเลือกวันที่ต้องการดำเนินการ เลือกจำนวนที่ต้องการขาย เช่น จำนวนหน่วย จำนวนเงิน และขายทั้งหมด จากนั้นเลือกวิธีการรับเงินค่าขายคืน ระบุบัญชีธนาคาร เสร็จแล้วกดปุ่มตกลง กรอกรหัสผ่านเพื่อยืนยัน และบันทึกรายการเสร็จสมบูรณ์